โอเค ไปกันต่อกับเพลง ว่าวครับ โกน้องด้วย ไม่ได้ร้องนานแล้ว ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอ ผิดที่เธอมีใจให้ฉัน ผิดที่เราสองคนรักกัน แต่เธอนั้นยังมีเจ้าของ เธอคือรักที่ลมพัดมา ช่วงเวลาแค่เพียงสั้นๆอีกไม่นานก็ต้องเลิกกัน กับความรักที่ไม่มีวันจะได้ครอบครอง ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นมันราวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบากเริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยลอยลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงเจ็บ ไม่อยากก็ยังช้ำใจ ก็หมดรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางจะย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ต้องเจ็บ ฉันต้องทนให้ได้ ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็หมดรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรปล่อยไปตามหัวใจในทางที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นแต่ความฝันรอคอยวันแตกสลายมาสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย ติดสื่อข้างบน ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยล ลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบากเริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยลอยลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สึกมันคงเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางจะย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ต้องเจ็บ ฉันต้องทนให้ได้ ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรปล่อยไปตามหัวใจทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักเป็นความฝันรอคอยวันแตกสลายมันสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย ว่าวตัวน้อยลอยสู่ความฝันรอคอยวันแตกสลายมันสายลมหมด สุดท้ายก็ตกลงมาตาย ขอบคุณครับ จบไปกับเพลงว่าวนะครับ นะฮะเรื่องว่าวเนี่ยมีเรื่องเล่าอยู่แต่ว่าเล่าไม่ได้จริงมันเล่าไม่ได้จริงคันปากมากเรื่องว่าวเนี่ย เดี๋ยววันไหนค่อยเล่าแล้วกันวันไหนอารมณ์แบบดีๆไม่ได้หยาบคายเป็นคำหยาบคาย เล่าเลยนะ เกี่ยวกับว่าวนี่แหละช่วงนั้นก็ลมมันโกกแล้วก็ไปซื้อว่าวมาเล่น เล่นกันหลายคนเลยล่ะเล่นกันกลางสนามฟุตบอลเล่นเล่นเล่นทีนี้มีเด็กคนหนึ่งเป็นเด็กน้อยชื่อมาวิน โตเป็นหนุ่มแล้วแหละตอนเนี้ย ป๋ากับแม่ก็คงถามแล้วมั้งว่าเอ้ยมาวินคือมาวินมันเดินไปไกลแล้วไงไม่อยู่ตรงสนาม มาวินเห็นพี่ละอันไหมลูก มาวินก็งงๆแล้วมาวินก็ตอบว่า พี่อันยืนชักว่าวอยู่กลางสนามครับ ทีนี้ข่าวกระชอนเลย ข่าวกระชอนเลยแม่รีบวิ่งมาดูเลยว่าลูกเป็นโรคจิตหรือเปล่า นี่แหละเรื่องเราเป็นอย่างนี้แหละคุณตำรวจ นี่แหละ ผ่านมานานแล้วผ่านมานานแล้ว ตอนนั้นหนูเพิ่งจะ ม.ต้นแล้วมันม.ต้นไอ้มาวินมันเด็กไง เป็นรุ่นแพทริกอ่ะใช่หนูก็ไม่รู้เรื่องแม่ก็เดินมาตาขึงเลยนึกว่ากะว่าจะมาเจอภาพลูกที่แบบว่าอุจจาตา ลูกก็เล่นมีความสุขปกติไอ้มาวินนั่นแหละผิด สื่อสารผิด ไม่รู้เป็นไงบ้างไม่รู้มาวิน